สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีน ภาพรวมโดยทั่วไปวิถีชีวิตของท่านที่ผ่านมาจากเดือนก่อนๆที่ดีอยู่แล้ว ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ยังดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แต่ในเรื่องการเงินก็ยังต้องรับเข้าจ่ายออกหมุนเวียนอยู่ดี แต่ก็ยังเก็บเป็นก้อนไม่ได้ เพราะยังมีเหตุมีรายจ่ายจุกจิก การเดินทางไกลก็พึงระวังอุบัติเหตุ และความเสียหายของยานพาหนะจำเป็นต้องซ่อมต้องดูแลก่อนที่จะเดินทางด้วย และในการเดินทางไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือที่รกร้าง ก็พึงสำรวมกายวาจาใจด้วย เพราะเจ้าชะตามีเกณฑ์จะไม่ได้รับผลดีสักเท่าไหร่กับเรื่องนี้ ในด้านการงาน การติดต่อเจรจา ค้าขาย การทำสัญญาต่างๆ ก็จะมีผลสำเร็จดี ท่านที่อยู่ในสายลงทุน ในอัตราแลกเปลี่ยนการเงิน ตลาดหลักทรัพย์ ตลาดการเงินดิจิตอล ก็มีแนวโน้มที่ดี ทำกำไรได้ แต่ขอแนะนำว่าอย่าโลภให้ถือหลักเข้าไวออกไว อย่าอยู่นาน ในด้านการเงิน การค้าขายกำไรดี มีผลประโยชน์เข้ามาหลายทาง ยิ่งขยันยิ่งได้ ถ้าขี้เกียจก็ได้น้อยหน่อย การเงินสะพัดดีมาก ยกเว้นเจ้าชะตาบางท่านที่มีพื้นฐานดวงเดิมไม่เข้มแข็ง อาจจะเกิดผลเสียก็เป็นได้ เพราะเกิดการคิดผิดตัดสินใจผิดของตัวเจ้าชะตาเอง ในด้านความรักท่านที่มีคู่มีแฟน ก็จงทำใจให้หนักแน่นเข้าไว้ เรื่องใดๆที่ได้ยินได้ฟังมา ก็ขอให้ดูให้ชัด ดูข้อเท็จจริงให้ดี ถ้าเอาแต่อารมณ์ก็จะเกิดความแตกหักได้ ส่วนท่านที่เป็นโสดก็ดูเบื้องหน้าเบื้องหลังกันให้ถ่องแท้ คิดอย่างนี้ก่อนว่าดีไม่มาที่มายังไม่รู้จะดีหรือเปล่า ในด้านสุขภาพอาจจะเกิดอาการแพ้อาหาร แพ้ฝุ่น แพ้ยา แพ้เครื่องสำอาง หรือแพ้จำพวกน้ำยาเคมีต่างๆ คำพยากรณ์เสริม ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันอาทิตย์ จะได้โชคจากคนแก่ คนตาย หรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุดหนุนช่วยเหลือ ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันจันทร์ ท่านที่แต่งงานมานานยังไม่มีบุตร เดือนนี้ท่านอาจจะสมหวังก็ได้ ส่วนคนโสดก็จะมีคนเข้ามาผูกสัมพันธไมตรีด้วย ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันอังคาร เดินทางไกลก็พึงระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเกิดความเสียหายของยวดยานพาหนะก็ได้ ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันพุธ การงานจะส่งผลดีกับเจ้าชะตา โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจาการออนไลน์ต่างๆ ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันพฤหัสบดี เดือนนี้การเงินก็ถือว่าเฮง การงานก็ถือว่าปัง แต่ในด้านความรักก็ใคร่ควรพิจารณาให้ดี ให้คิดถึงเรื่องจิตใจของคนอื่นเขาบ้าง ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันศุกร์ ระวังลักซ้อนซ่อนรัก รักเกิดจากความหวาดระแวง ความหึงหวง หรือรักที่คาดหวังเผื่อผลประโยชน์มากกว่าความจริงใจ ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันเสาร์จะดีเรื่องหลักทรัพย์ที่ดิน การจำนำจำนองขายฝาก ขอสินเชื่อ การค้ำประกันจะได้รับผลดี สำหรับท่านที่เข้ามาชมคำพยากรณ์ในช่องโบราณจารย์มาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถ้าท่านรู้สึกไม่สบายใจหรืออยากจะให้ดวงชะตาราศีมีพลังเข้มแข็งขึ้น ก็ขอให้กลับไปดูคลิปพิเศษ เรื่องการส่งดาวปีพ.ศ. 2565 และการเสริมดวงปีพ.ศ. 2566 ที่ได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้คำพยากรณ์ทั้งหมดนี้ก็ขอแนะนำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องโบราณจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ